แซ่บแท้
เป็น เปิดเจ้าเงี้ยต้นหยังนะครับเนี่ย ครับ
แหย่
จักรยานปั่นจักรยานมานะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาพอพี่สองคนเพิ่นกำลังเฮ็ด เป็นหยังครับนี่เฮ็ดหยังครับเนี่ย
แหย่ไข่มดแดงจ้า
โอ้แย่ไข่มดแดงเพิ่นว่าแย่ไข่มดแดงโอ้ นี่ไข่มดแดงนะครับ
บ้านเฮา
บ้านเฮานะครับโอ้มีไข่ใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่กรณ์
จ้า
ใช่ใช่
นี่แหละคือ
ของธรรมชาติ
วิถีชีวิตของชุมชนเนาะ
จ้า
เป็นจะแซ่บแท้
เป็น เปิดเจ้าเงี้ยต้นหยังนะครับเนี่ย
แหย่จากต้นไอ ของห้องต้นอย่างนั้นต้น
โอ้ยกัดผมเลย โอ้ย มดแดงกัดเลยครับเด้อ นี่ครับ นี่เป็นอีสานบ้านเฮาครับโอ้ยมัน
ทำไมเขาต้องใส่แป้งเพราะว่าไง
อันนี้เพราะอะไรครับ
ใส่แป้งมันไม่ให้มันกัดไข่จ้ะไม่ให้มันกัด
อ๋อไม่ให้มัน
อ๋อ
ไข่
กัดไข่
ไม่ให้มันกัดไข่นะครับ
จ้า
โอ้
นะ
ใช่
โชคดีแม่ค้าไม่มีไข่
ไม่ โอ้
<laughs> มีแต่พ่อค้ามีไข่
อ้าวตายแล้วพ่อค้า
เดี๋ยวคุณจะยาจะโดนมดกัดไข่นะฮะต้องเข้าใจจะ
โอ้โหนี่นะครับนี่คือวิถีชีวิตชุมชนโอ้ได้
รอบนี้ได้เยอะนะเนี่ย
รอบนี้ได้เยอะนะครับนะกิโลเท่าไหร่ครับไปขายเดี๋ยวนี้
400-500จ้ะ
โอ้โหกิโลหนึ่ง400-500นะครับนะ
โอ้
โอ้เผื่อจะได้เนาะ
โอ้โห
กว่าจะได้
วันหนึ่งได้กี่กิโลครับนี่
ไม่บางวันก็ไม่ถึงโลบางวันก็ได้โลจ้ะ
โอ้ครับครับครับนะ
แต่ดีว่าแถบนี้เป็นเขาเป็นธรรมชาตินะ
ครับเป็นภูเขานะอันที่นี่ที่ไหนครับนี่บอกหน่อยครับที่นี่ที่ตรงนี้คือสถานที่
เขาขอ
เป็น
เขาคอ
เนินบก
เขาแดงเขาแดงนะครับท่านผู้
เขาแดงเนิน
อ่า
ชมครับที่นี่เป็นเขาแดงแล้วก็มา เจอ พี่เขากำลังทำ แย่ครับนี่วิถีชุมชนนะ เนี่ยโอ้โหกัดไปด้วย เจ็บ
แล้วยิ่งเดินมันก็ยิ่งไปหาด้วยนะ
นี่ ไปเอา
มา
มันรู้นะนู่นนี่
ใช่มันรู้
วิ่งมาโอ้โหนี่มดแดงเนี่ยนะ
อย่าว่าแต่เขาเลยผมอยู่ไกลๆยังกัดผม
แล้วไม่กัดนะสองคนไม่กัดเลย
หนูทาแป้งมันจ้ะ
เลยนะ
เหรอ
ใช่จ้ะ
โอ้เอ้ามาอีกแล้วโอ้ตาย
หนูทาแป้งมัน
แล้วบุญ โอ้เข้า
<laughs> ยิ่งเดินยิ่งเดินมันก็ยิ่งไปหา
ยิ่งกัดนะครับนี่ไข่มดแดง
ครับ
โอ้โห
ระวังอย่างเดียวอย่าให้โดนกัดไข่แค่นั้น
อ้าวตายแล้ว
<laughs>
โอ้โหนะครับนี่
อากาศดีนะฮะช่วงนี้
ครับก็ทางขึ้นภูเขาไปเนาะ ไปนี่ห้วยปือนะพี่ก่อนนะจะไปห้วยปือ
ใช่
ใช่จ้ะ
ขึ้นเขาไป
เราจะผ่านน้ำตกสองน้ำตกสามน้ำตกนี่แหละ
ครับ ไป
เราไปเรื่อยๆแต่ข้างล่างก็จะเป็นสุสานที่เราผ่านมา
เดี๋ยวเราก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
จ้า
นะ